โอเคครับพี่ยังไงผมขอขอโทษพี่ทีครับ
นะไม่เป็นไรบ่อยบ๊อบด้วยพี่ไม่ซีเรียสบ่อยบ๊อบโทรหาพี่เปาก็ได้พี่ไม่โกรธไม่โกรธเลยเลย
อ่ะพี่เปาคุยก่อนก็ได้พี่เอา
ครับพี่
เออ
มันจบจบไปเลยพี่
แหมตอนนี้คุยกับหมอย้อยจะรีบวางนี่
โอเคโอเค
ฮัลโหลฮัลโหลฮัล
ไม่ใช่ครับ
งั้นงั้นคือต้องเคลียร์เคลียร์แล้วใช่ไหมพี่
โหลเส เคลียร์เคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อไอเสพี่รักทุกคนเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรครับพี่เปาล้อเล่นครับ
ครับครับครับ อ่ะพี่พี่แบบพูดชัดๆได้ไหมว่าแบบว่าพี่จะเป็นสปอนเซอร์ทุกสาขาทุกประเทศ
กู เหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์ชัวร์ถ้ามีปัญหาเดี๋ยวไม่มีอะไรชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์ชัวร์
ชัวร์ไหมพี่
เออแต่ตอนกำลังจะจีบหมอย้อยกูแล้วเนี่ย
ไม่มีเธอจะให้บอกรักกับใคร ไม่มีใจจะให้ทำไมใช่เธอ บอกคำรักสักครั้งก็ซึ้งเสมอ รักมีให้เธอให้แต่เธอคนเดียว โปรดอย่าแบ่งใจเธอไปบอกรักกับใคร โปรดอย่าใจร้ายกับคนที่มีรักเดียว ขาดเธอไปดวงใจคงเหลือครึ่งเสี้ยว เพราะเธอคนเดียวคืออีกเสี้ยวของหัวใจ